สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะวันนี้แอดมินก็มาตามเซียนใบ้เหมือนเดิมนะคะเขาตะเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้มาขอแนวทางของเซียนใบ้เลขเด่นเลขวิ่งนะคะ เลขรูดว่าเซียนใบ้เพิ่นจะให้แนวทางงวดวันที่13นะคะตรงกับวันศุกร์เนี่ย เด่นวิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตัวเจาะนะคะ ค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาวเซียนใบ้ นะคะแนวทางของเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้เขียนให้โอ้ยเพิ่นบ่ได้เขียนให้เพิ่นเว้าผิดท่านผู้ชม นี่ละเลขเพิ่นให้มานะคะเลขเด่นเพิ่นนะคะ นี่แอดมินก็จะมาหลอกนะคะคัดลอกออก งวดที่ผ่านมานะคะเซียนมันก็ให้เด่น7นะคะ เด่น7เข้าแต่เลขเด่นไหมท่านผู้ชมเลขเพิ่นงวดที่ผ่านมาเนาะบ่เข้าในตารางนี้เพิ่นให้เด่น7นะคะ เลขเด่นเพิ่นเข้าทุกงวดนะคะงวดที่ผ่านมาเขาจะเลขเด่นเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาดูกันนะคะ ว่างวดวันที่13นะคะตรงกับวันศุกร์ นะคะท่านผู้ชมเนาะเลขเด่นมีเด่น 8นะคะงวดนี้นะคะ เด่น8แปลกๆได้อบัดทีนี้ท่านผู้ชมร่อง0เอาตามเซียนเพิ่นละเนาะนะคะ เด่น8เลยเด่น8นะคะมี8มี1นะคะมี3มี7นะคะโอ้งวดนี้สิบ่10ซะบ่เพิ่นให้มานะคะ มี80นะคะอ้าวแปลกๆแล้วเลขเซียนบัดนี้80 87นะคะ87เด่น0นะคะก็จะมี01และ07นะคะ ตัวเด่นเด่นเน้นๆของเซียนมี8มี0และมี1นะคะนี่เพิ่นจะวงกลมให้แบบนี้เนาะนะคะมี8นี่แบบนี้นะคะ ก็พิจารณาคัดกรองเบิ่งนะคะซอยกันเด้อนะคะท่านผู้ชมว่า ตัวเลขของแต่ละเซียนงวดนี้มาชนกัน ตัวไหนเนาะนะคะอันนี้ก็เป็น ส่วนตัวเด่นๆเน้นๆนะคะ ก็จะตีตารางให้ นะคะสำหรับแนวทางของเซียนใบ้ งวดวันศุกร์นะคะ ตัวเด่นๆเน้นๆเด้อนะคะ3ตัวนะคะ3ตัวบน 3ตัวบนนะคะมี810 810 107
โอ้ย
107นะคะ107และ703นะคะ703สว่างในจักหน่อยนะคะ สองตัวนะคะ สองตัวบนนะคะ71 31 73นะคะ เป็นอะไรนะ7131โอ้ย73พันวะเขียนผิดตัวนี้ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม เขียนผิดนะคะขอโทษขออภัย อัน38เด้อนะคะเขียนผิดนะคะ ชุด4ตัวนะคะ10นี่73นะคะอยู่ข้างล่างนะคะเขียนผิด แล้วก็73อันนี้ตัวฝั่งนี้เป็นตัวเด่นๆนะคะฝั่งนี้นะคะ และ00นะคะ นี่นะคะ00ชุดล่าง
หมอนนี่เขียวเต็มตัว
สองตัวล่างนะคะก็มี
ตัวใหญ่ๆ
81นะคะ81และ03นี่นะคะ ค่ะกล้องบ่ค่อยชัดไหมนะคะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะ ชุด4ตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็น00ส่วนตัวที่เซียนตีตารางให้นะคะท่านผู้ชมเด่นเด่นเด่นทั้งนั้นนะคะ อันนี้31นี่ก็เป็นตัวรองนะคะ ฝั่งบนนะคะก็จะมี810 01เด้อนะคะตัวเด่นเพิ่น แล้วก็87นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งซอยกันเนาะนะคะท่านผู้ชม ชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะเด่น8โอ้เลข8ไปเพื่อนตัวบักใหญ่สั่นนะคะท่านผู้ชม เด่น8นะคะ โอ้ขากล้อง <laughs> ขากล้องรถ เนี่ยนะคะ เด่น8ร่อง0นะคะ80 87นะคะ01 07 810 107 703นะคะแล้วก็2ตัวบนมี71 31 38นะคะ ชุด4ตัวนะคะ1073 00นะคะเลขเบิ้ลเนาะ2ตัวนี่ส่วนมากเซียนเพิ่นจะมักลางเลขลางของเพิ่นนะคะผู้ชมเพิ่นว่าล่างเพิ่นมั่นใจ03ในงวดนี้นะคะผู้ชมอันนี้ สัมผัสเพิ่นมาเพิ่นกะ โปรดใช้วิจารณญาณอีกนะคะผู้ชม ก็03เป็นตัวเด่นๆเน้นๆของเซียนใบ้นะคะของเลขล่างนะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเลข7เนี่ย73นี่ตัวนี้เดี๋ยวจะขีดถูกให้เด้อนะคะนี่ขีดถูกตามเซียนนะคะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะที่ขีดถูก นี่นะคะ เด่น8วิ่ง8รูด8นะคะแนวทางของเซียนใบ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมนะคะชอบก็ตามนะคะเราไม่ชอบเราก็ข้ามไปเหมือนเดิมนะคะ พิจารณาเบิงคัดกรองเบิงซอยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขลาวนะคะหวยลาวนะคะแนวทางหวยลาวนะคะ งวดวันที่13นะคะตรงกับวันศุกร์เนี่ย เลขแต่ละเซียนนะคะจะได้มาเลขเด่นตัวไหนนะคะแอดมินก็จะไปสรุปโค้งสุดท้ายนะอีกที่หนึ่งเนาะนะคะ ว่าเลขเซียนนะคะมาชนกัน เยอะๆที่สุดนะคะว่าจะได้เด่นวิ่งตัวไหนนะคะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมเซียนใบนะคะ กดไลค์กดติดตามให้เด้อนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะนะคะ เจอกันชุดสรุปนะคะท่านผู้ชมกับด่วนตีนะคะและอีกหนึ่งเซียนนะคะสวัสดีค่ะนะคะ